ไม้พุ่มทรงเตี้ย ลักษณะใบ หนา เหนียว ขอบใบหยัก เมื่อแตกยอดอ่อน ผลิใบ จะให้สารสำคัญที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ เมื่อนำมาผ่านกระบวนการ จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ชา เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของคนทั่วโลก
อ๋อที่เวลาดื่มชานะดื่มแล้วทำให้สุขภาพดีเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะทำให้เลือด ไอ้ไขมันในเส้นเลือดอ่ะให้ล้างไขมันไปด้วย ทำให้คุณภาพให้ร่างกายดีขึ้น แล้วไม่ไม่ค่อยอ้วนมาก นะ ชามันล้างไขมันเยอะ
รู้สึกว่าเวลาดื่มแล้วทำให้เราสดชื่นน่ะค่ะ แล้วก็ดื่มง่าย แล้วก็ที่รู้มาคือดีต่อสุขภาพ ทำให้ ช่วย ช่วยต้านทานโรคหลาย ๆ โรค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยสนใจที่จะดื่มชา ให้ความ ตอนช่วง รู้สึกว่าสนใจหันมาดื่มชามากขึ้น เพราะว่า เพื่อสุขภาพอะค่ะ ที่ เพื่อสุขภาพ
Uh, why I love to drink tea because my mom already served tea for me since I was a kid, and she told me that um, when I drinking the tea, uh, tea will give me uh, a good impact to my health. So after that, I usually drink tea in the morning and in the, in the evening with my family. And uh, when I drinking tea, uh, I feel like uh, freshness and my mind uh, feel like calm. And uh, I love the smell of the green tea. So I think drinking tea is good for me because it gives me uh, a, a health impact.
Uh, why uh, I like to drink the tea is um, uh, when I drink the teas, I feel like a refreshment, and uh, the tea is uh, like a traditional drinking, uh, and uh, we drink uh, the whole day. It's, uh, when we stay in home. Uh, that's uh, what I like to drink the tea. Thank you. ขอบคุณครับ
พื้นที่บริเวณหุบเขาสูง จังหวัดเชียงราย เป็นแหล่งผลิตสายพันธุ์ชาที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทย สองสายพันธุ์ คือชาพันธุ์อัสสัม และกลุ่มพันธุ์ชาจีน ชาพันธุ์อัสสัมหรือชาพื้นเมือง มีแหล่งกำเนิดในประเทศอินเดีย ลักษณะใบใหญ่ ยาว มีขอบหยัก ดอกขาว กลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นสายพันธุ์ชาที่นิยมนำมาทำชาเขียวและชาดำ ชาสายพันธุ์จีน ลักษณะใบเรียว ตั้ง ขอบใบหยักแบบฟันเลื่อย แต่ขนาดใบเล็กกว่าชาพันธุ์อัสสัม ชาสายพันธุ์จีนมีหลายสายพันธุ์ แต่พันธุ์ที่ให้ผลผลิตดีและนิยมปลูกกันมากก็คือ พันธุ์อูหลงเบอร์สิบเจ็ด อูหลงเบอร์สิบสอง ชิงชิงอูหลง ถิกวนอิม และสี่ฤดู
สายพันธุ์ชาอัสสัมเนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยจะมีลักษณะรสชาติค่อนข้างที่จะฝาดแล้วก็ขมค่ะจึงเหมาะที่สำหรับจะมานำมาแปรรูปเป็นชาเขียวหรือชาดำหรือชาแดงนะคะในขณะที่สายพันธุ์ชาจีนนะคะเราจะนิยมมาแปรรูปโดยใช้กระบวนการผลิตแบบชาอูหลงซึ่งจะให้กลิ่นรสที่หอมกว่าค่ะ
ใบชาสดที่จะนำมาผลิตเป็นชา คือส่วนยอดของชา ซึ่งจะอยู่ตรงส่วนบนสุดของต้นที่แตกหน่อผลิใบอ่อน ตรงยอดสองใบ กับหนึ่งยอดตูม จัดเป็นชาที่มีคุณภาพดีที่สุด เพราะเป็นส่วนที่มีสารโพลีฟีนอล ซึ่งเป็นสารสำคัญในใบชาสูงสุด ใบชาที่นิยมดื่มกัน ถ้าแบ่งตามกระบวนการผลิตแบ่งได้สามชนิด คือ ชาเขียว เป็นชาที่ไม่ผ่านกระบวนการหมัก ส่วนใหญ่ทำจากสายพันธุ์ชาอัสสัม และชาจีนอูหลงเบอร์สิบสอง อูหลงเบอร์สิบเจ็ด และถิกวนอิม น้ำชาจะมีสีเขียวอ่อน มีกลิ่นหอม ชาอูหลง เป็นชาที่ผ่านกระบวนการหมักเพียงบางส่วน ทำให้มีสีและมีกลิ่นต่างจากชาเขียว ชาอูหลงที่นิยมดื่มก็มีชาอูหลงเบอร์สิบสอง ชาอูหลงเบอร์สิบเจ็ด ถิกวนอิม และสี่ฤดู น้ำชาจะมีสีเหลืองอมเขียว รสชาติชุ่มคอ ชาดำหรือชาแดง เป็นชาที่ผ่านกระบวนการหมักอย่างสมบูรณ์ ทำให้ชามีสีน้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลแดง ทำจากชาพันธุ์อูหลงเบอร์สิบสอง และชาอัดสำ รสชาติเข้มข้นและมีกลิ่นหอมฉุนกว่าชาเขียวและชาอูหลง จากยอดชากว่าจะมาเป็นใบชาให้เราได้ดื่ม จะนำมาผ่านกระบวนการต่างๆ เริ่มจากการเก็บใบชา เลือกเก็บใบชาที่มีคุณภาพ โดยเลือกเก็บเฉพาะ หนึ่ง ยอดตูม สอง ใบ อย่าให้ยอดชาอัดแน่นในตะกร้า เพราะจะทำให้ใบชาช้ำ เกิดความร้อน ทำให้เสื่อมคุณภาพ และเสียรสชาติ การผึ่งชาเป็นขั้นตอนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารต่างๆในใบชา จะทำให้น้ำในใบชาระเหยออกไป ใบชาจะเหี่ยว และจะมีการซึมผ่านของสารต่างๆ ภายในและภายนอกเซลล์ ในการผึ่งชานั้นจะทำให้สารโพลีฟีนอลเกิดปฏิกิริยาเคมี ได้เป็นองค์ประกอบใหม่ที่ทำให้ชามีกลิ่น สี และรสชาติแตกต่างกัน การนึ่งหรือคั่วชา เป็นขั้นตอนที่ให้ความร้อนกับใบชาเพื่อทำลายเอนไซม์โพลีฟีนอลออกซิเดส ทำให้หยุดปฏิกิริยาการหมัก การนวดชาเป็นขั้นตอนที่ใช้น้ำหนักกดทับลงบนใบชา เป็นการขยี้ใบชาเพื่อให้เซลล์แตก จะทำให้สารประกอบต่างๆที่อยู่ในเซลล์นั้นไหลออกมา และเคลือบอยู่บนส่วนต่างๆของใบชา การหมักชาเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่การผึ่งชาและนวดชา ก่อนที่จะถึงขั้นตอนการหยุดปฏิกิริยาเอนไซม์โพลีฟีนอลออกซิเดสด้วยความร้อน เพื่อเร่งปฏิกิริยาให้ชาเกิดกลิ่น สี และรสชาติแตกต่างกันตามองค์ประกอบทางเคมีที่มีอยู่ในชา และตามวิธีการผลิต การอบแห้งเพื่อลดความชื้นในใบชาให้เหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เก็บชาได้นาน การคัดแยกใบชา เป็นการคัดเลือกเศษกิ่งก้านของใบชา และสิ่งเจือปนต่างๆ ออกจากใบชา ก่อนนำไปบรรจุถุง การผลิตชาทั้งสามชนิดจะมีขั้นตอนและวิธีการแตกต่างกัน ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ชาที่มีกลิ่นและรสไม่เหมือนกัน กระบวนการผลิตชาเขียว เริ่มจากการหยุดการทำงานของเอนไซม์โพลีฟีนอลออกซิเดสที่อยู่ในใบชาสดด้วยความร้อน โดยการอบด้วยไอน้ำหรือการคั่วที่อุณหภูมิ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อทำให้เอนไซม์โพลีฟีนอลออกซิเดสไม่สามารถเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันและโพลิเมอไรเซชันของโพลีฟีนอลที่อยู่ในใบชา เสร็จแล้วนำไปนวดประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อให้เซลล์ในใบชาแตกตัว น้ำในใบชาจะถูกบีบออกมาคลุกเคล้านอกใบชา และทำให้ใบชาม้วนตัว จากนั้นนำใบชาที่นวดแล้วไปอบที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เพื่อไล่ความชื้นในใบชาออกให้ได้มากที่สุด โดยจะอบสองครั้งจนใบชาแห้ง จากนั้นนำใบชามาคัดขนาด โดยใช้เครื่องร่อนแยกขนาดใบชา ขั้นตอนสุดท้ายคือนำเข้าเครื่องคัดแยกสีใบชาตามคุณภาพของใบชา ใบชาที่ผ่านกระบวนการต่างๆ ยังคงมีสีเขียว เวลาชงจะทำให้ได้น้ำชาสีเขียวอ่อน หรือเขียวอมเหลือง
ส่วนชาอูหลง ชาอูหลงจะจะเป็นชาที่ผ่านกระบวนการหมักเพียงบางส่วน หลังจากที่เราเก็บยอดชามาแล้วนะคะ เราจะนำยอดชาเนี่ยไปผึ่ง ไว้ในที่ร่มนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เพื่อที่จะให้ใบชาเนี่ยคายน้ำบางส่วนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำใบชาเนี่ยเข้าไปผึ่งในที่ร่มนะคะ ซึ่งการผึ่งนี้จะเกิดกระบวนการหมักเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งกระบวนการหมักตรงนี้จะทำให้เกิดการพัฒนาสีแล้วก็กลิ่นรสของชาอูหลงขึ้นมา ซึ่งจะทำให้แตกต่างจากชาเขียวนะคะ ซึ่งลักษณะน้ำชาที่ได้ของชาอูหลงจะมีสีเหลืองอมเขียว
กรรมวิธีในการผลิตชาดำนะครับ คือเอาชาเนี่ยคือขั้นตอนเนี่ยคือเราเก็บชาเนี่ยคล้ายๆกับไอชาชาชาเขียวเหมือนกัน คือเราเก็บมาก่อน ก่อนแล้วก็มาผึ่งผึ่งไว้ให้แต่ว่าต้องต้องทิ้งไว้ให้มันแห้งกว่าความชื้นหายมากกว่าชาเขียวนะครับ ถึงถึงจะเอามาเอามานวดเลยโดยที่โดยโดยโดยที่เราไม่ต้องคั่วนะนวดก่อนเลย นวดเรียบร้อยเนี่ยประมาณใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับนวดให้ให้มัน ให้ให้ตัวชาเนี่ยมันมันเข้ารูปกันนะให้เป็นตัวชาแล้วก็ถึงเอาออกมาจากเครื่องนวดแล้วก็มาผึ่งไว้นะผึ่งไว้เนี่ย ใช้ เวลาในการผึ่งบางที สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วแต่ อากาศนะครับของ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 แต่ละวันนะครับ เอ่อพอให้มันไอชาเนี่ยเปลี่ยนจากสีสีเขียวจะกลายเป็นสีค้ำขึ้นมานะครับและพอได้สีค้ำได้กลิ่นและไอสเปคตามที่เราต้องการแล้วเราเอาชาตัวนั้น มามาอบในเครื่องอบชานะครับก็ใช้อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสิบ สิบกว่านาทีนะครับอบประมาณทักสองรอบให้มันให้ให้ชามันจนมันแห้งนะครับถึงเอามาผึ่งไว้แล้วก็ เพื่อที่จะ ผึ่งให้ความชื้นมันหายไปนะครับสำคัญที่สุดนี่เวลาเราต้องการที่จะคงคุณภาพชาไว้นะครับคือสำคัญเนี่ยชาถ้าคุณภาพดีหมายความว่าต้องต้องถ้าพูดถึงว่าตอนที่กรรมวิธีในการผลิตเนี่ยส่วนนี้สำคัญนะครับตั้งแต่เราเก็บชามาเนี่ยถ้าเราเก็บชาในลักษณะที่ว่า มันมีใบหักใบที่ว่า ใบช้ำเนี่ยนะคุณภาพชาออกมาก็จะไม่ดี ดังนั้นคือตอนที่เราเก็บมาเนี่ยคือสำคัญเลยตั้งแต่กรรมวิธีเริ่มต้นถ้าเริ่มต้นชามาคุณภาพดีแล้วเนี่ย ในการที่ผลิตเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ต้องควบคุมด้วยพอควบคุมได้แล้วมันก็ได้ชาที่คุณภาพดี พอถ้าได้ชาคุณภาพดีแล้วเนี่ย ในการเก็บเหมือนกันเราอบเรียบร้อยเราก็ต้องเก็บในถุงหรือว่าในภาชนะที่เรียกว่าผึกบิดสนิทนะครับเพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นอย่างอื่นเข้าไปข้างในหรือว่ากลิ่นกลิ่นชาเนี่ยออกหายออกไปข้างนอกครับไอ้ตัวนี้สำคัญ
ค่ะ ในกระบวนการผลิตของชาที่แตกต่างกันจะส่งผลทำให้องค์ประกอบทางเคมี สีกลิ่นรสชาติของชามีความแตกต่างกัน ในใบชาส่วนใหญ่สารสำคัญที่เราพบในใบชาจะเป็นสารในกลุ่มโพลีฟีนอลอยู่ประมาณ สิบถึ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสารกลุ่มโพลีฟีนอลที่เราพบจะเป็นกลุ่มของฟลาโวนอยด์เป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งกลุ่มของฟลาโวนอยด์กลุ่มนี้ จะเราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มของแคเทชิน คาเทชินที่เราพบเป็นส่วนใหญ่จะได้แก่ อีพิแกโลแคเทชินทรีแกเลต หรือที่เรารู้จักกันสั้นๆที่เราเรียกว่า อี จี ซี จี นอกจากนี้เรายังพบ อีพิแกโลแคเทชิน อีพิคาเทชินทรีแกเลต และก็ อีพิคาเทชินค่ะ อี จี ซี จี ที่พบในชานะคะจะมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้เรายังพบสารแซนทินอัลคาลอยด์ได้แก่ในกลุ่มคาเฟอีน ซึ่งตัวนี้จะมี ฤทธิ์ในการกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง เมื่อเราทานชาจะทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าและสดชื่นค่ะ ในการบริโภคชาเขียวนะคะ เราจะได้รับปริมาณสารคาเทชินเนี่ยมากที่สุด มากกว่าการบริโภคชาอูหลงแล้วก็ชาดำนะคะ ซึ่งชาอูหลงแล้วก็ชาดำจะมีปริมาณสารคาเทชินลดลงตามลำดับ ซึ่งสารคาเทชินตัวนี้จะเปลี่ยนรูปออกไปอยู่ในรูปสารองค์ประกอบอื่นค่ะ
วัฒนธรรมการดื่มชาของชาวจีนมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ นิยมดื่มชาอูหลงหลังอาหาร โดยเชื่อว่า ในใบชามีสารสำคัญที่ช่วยการลดและควบคุมปริมาณไขมันในร่างกาย ลดความดันโลหิต ลดน้ำตาลในเลือด ต้านการอักเสบ และช่วยคลายเครียด คนญี่ปุ่นเชื่อว่าการดื่มชาเขียวจะช่วยลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดมะเร็งในกระเพาะอาหาร มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง ส่วนชาดำเป็นชาที่พบสารสำคัญทีอาฟลาวินและทีอารูบิจินมากที่สุด มีฤทธิ์ช่วยลดการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติ เนื้องอก และเซลล์มะเร็ง ช่วยบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อย ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์ และยังช่วยเพิ่มกระบวนการเผาผลาญพลังงาน แต่น้อยกว่าชาอูหลง
ในการดื่มชาหนึ่งถ้วยเรารู้แล้วนะคะว่าชาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ในน้ำชาหนึ่งถ้วยเนี่ยจะประกอบด้วยสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากมายนะคะ โดยเฉพาะสารในกลุ่มโพลีฟีนอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว อี จี ซี จี นะคะ ซึ่งจะมีมาก ในชานะคะ ซึ่ง อี จี ซี จี ตัวนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ โดยที่เขาจะทำหน้าที่ในการจับกับสารอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุทำให้ก่อให้เกิดโรคมะเร็งหรือโรคหัวใจนะคะ และนอกจากนี้ตัว อี จี ซี จี เองนี้นะคะ จะมีผลต่อการป้องกันโรคหัวใจคือตัว อี จี ซี จี จะไปลดอาการเกร็งของเส้นเลือดฝอยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ อี จี ซี จี จะลดปฏิกิริยาการเกิดออกซิเดชันของคอเลสเตอรอล ทำให้คอเลสเตอรอลเนี่ย ตกตะกอนในเส้นเลือดค่อนข้างน้อย จึงทำให้ลดภาวะในการเสี่ยงของหลอดเลือดหัวใจตีบตัน และนอกจากนี้สรรพคุณอันอื่นที่ชายังช่วยป้องกันในการเกิดโรคเบาหวานได้นะคะ เนื่องจากว่า ตัว คาเทชินนะคะจะสามารถจับกับสามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อะไมเลสนะคะซึ่งเอนไซม์ตัวนี้จะเป็นเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยแป้งให้มันเป็นให้เป็นน้ำตาลนะคะซึ่งจะเมื่อเอนไซม์อะไมเลสถูกยับยั้งแล้วเนี่ยจะทำให้ ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆจึงสามารถช่วยป้องกันโรคเบาหวานได้นอกจากนี้สารตัวอื่นที่เรายังพบในชานะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเช่นทีอะนีนนะคะซึ่งทีอะนีนตัวนี้จะเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางทำให้คลื่นสมองปลดปล่อย คลื่นอัลฟาออกมานะคะซึ่งส่งผลทำให้ เวลาเราดื่มชาเนี่ยจะช่วยลดความเครียดลงไปได้นะคะแล้วนอกจากนี้เรายังพบสารคาเฟอีนที่จะมีอยู่ในตัวชาเมื่อเราดื่มชาเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าร่างกายเรากระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วถ้าเราดื่มเราแช่ชาใบชาเนี่ยค่ะไว้ในน้ำเป็นเวลานานเนี่ย ตัวใบชาจะปลดปล่อยสารตัวหนึ่งออกมานะคะก็คือตัวแทนนินนะคะซึ่งแทนนินเนี่ยจะส่งผลทำให้เราดื่มชาเนี่ยรู้สึกว่าเราท้องผูกนะคะเพราะฉะนั้นข้อแนะนำในการดื่มชาที่ดีควรจะดื่มชาในขณะที่ร้อนนะคะซึ่งจะทำให้เราได้รับสรรพคุณที่มีประโยชน์ต่อร่างกายได้อย่างเต็มที่ค่ะ
การดื่มชาเพื่อให้ได้สารสำคัญที่มีประโยชน์ ขึ้นอยู่กับการเลือกใบชาที่มีคุณภาพ และการชงชาที่ถูกวิธี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญโดยมีขั้นตอนดังนี้ ภาชนะที่เหมาะในการชงชาที่ดี คือเซรามิก แก้ว หรือภาชนะดินเผา น้ำที่ใช้ชงชาควรเป็นน้ำสะอาด ปราศจากคลอรีน และเป็นน้ำเดือดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส สำหรับชงชาอูหลง ชาดำ หรือชาแดง ถ้าเป็นชาเขียว อุณหภูมิน้ำร้อนประมาณ แปดสิบ องศา จะได้ชาเขียวที่มีรสชาติดี ปริมาณชาที่ชงแต่ละครั้ง ใส่ชาจำนวน หนึ่งในสาม ของภาชนะ หรือประมาณ สอง ช้อน น้ำแรกของใบชา เป็นการกระตุ้นใบชา ไม่ควรดื่ม ให้เททิ้ง น้ำชาที่มีประโยชน์ที่ควรดื่ม คือน้ำที่สองถึงน้ำที่ห้า น้ำที่สอง แช่ชาไว้ประมาณ สี่สิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาที ส่วนน้ำที่สาม สี่ และห้า ใช้น้ำแช่ชาตั้งแต่ สี่สิบ วินาที และลดลงจนถึง ยี่สิบ วินาทีตามลำดับ ไม่ควรดื่มชาขณะที่ร้อนมาก เพราะจะทำลายเยื่อบุภายในช่องปาก ไม่ควรแช่ไว้นานมาก เพราะสารแทนนินจะทำให้ชามีรสเข้ม ทำให้ท้องผูก ปัจจุบัน ชาถูกนำมาปรุงแต่งให้มีสี กลิ่น และรสต่างๆ เพื่อตอบสนองกระแสความนิยมของกลุ่มคนรุ่นใหม่ โดยใส่สารเพิ่มความหวาน ใส่ครีมนม และส่วนผสมอื่นๆ เพื่อเพิ่มรสชาติของชา ซึ่งถ้าดื่มติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ จะส่งผลต่อน้ำหนักตัว อาจเป็นสาเหตุนำไปสู่โรคอ้วนได้ การดื่มชาเพื่อให้ได้สารสำคัญที่มีคุณประโยชน์มากที่สุด ควรเป็นผลิตภัณฑ์ชาจากธรรมชาติ ที่ผ่านกระบวนการผลิตที่สะอาด ปลอดภัย ไม่มีส่วนผสมของสารปรุงแต่งอื่นๆ และควรดื่มชาร้อนที่ชงอย่างถูกวิธี
การชงชาถ้าน้ำแรกนี้ ให้ลวกทิ้งค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เพราะชาสกปรกค่ะ แต่ว่าให้ลวกทิ้งเพราะว่าเป็นการกระตุ้นใบชาให้คลายตัว เพราะว่าชาของชาอูหลงนี่จะเป็นเม็ดๆนะคะ ชาอูหลงในหนึ่งกาประมาณสิบกรัมอะค่ะ จะใส่น้ำรินดื่มได้ สี่ถึงห้า น้ำ
เพื่อให้ร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยกระตุ้นระบบการทำงานของร่างกายให้สมบูรณ์ ซึ่งจะส่งผลให้มีสุขภาพแข็งแรง และห่างไกลจากโรค